Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจมส์ครับ เจมส์วันนี้พร้อมขนาดไหนลูกพร้อมมากปะ โอเคฮะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ จะไปกล้องไปแล้วนะ อยากได้สีอะไร สวัสดีครับ อะไรกันเนี่ย
เงียบกริบเลยทีมภาคกลาง
ไม่เป็นไรทีมภาคกลางยิบได้ยินคนสัมภาษณ์เขามาแล้วเขาบอกว่าเราเน้น lucky draw <laughs> เราเน้นดวงครับ
เราไม่เน้นเล่นเอาดวงล้วนๆ
เอาดวงล้วนแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ทีมภาคกลางของเราดวงดีแน่นอนครับ
อ่าเฟย
เพื่อนมาตี feel feel เอา
ใช่ครับ จิบจิบเย็นๆจิบเย็น
ขาดฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
โอเค
ครับก็จิบ cold brew Cool Club ไปเย็นๆครับ
แน่นอน
วันนี้
ทุกคนจิบมาแล้ว
ในบางทีมันจะบังครับเวลาเนี่ยพอเขาถักผมมาแล้วเนี่ยผมมั่นใจมาแน่ๆเราเน้นสไตล์ก่อนภาคกลางของเรา
ที่ลุกล้วน โอเคงั้นขอทีมภาคกลางเลย
เอาเลยครับทีมเราสีอะไรครับ
ทีมเราสีขาว
ภาคอะไรครับ
ภาคอีสานค่ะ
เออ
ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับทุกคน แคดดี้หมดแล้ว
ใช่จริงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เผื่อใครเลย
ไม่เผื่อครับกวนอื่นแคดดี้เป็นไงไม่รู้แต่ว่าแคดดี้กวนผมสวยสุด
อ๋ออ่ะให้กำลังใจลูกทีมคุณหน่อย
ให้กำลังใจแคดดี้นะครับตากแดดเยอะไม่เป็นไรนะครับ
ถูกต้องครับขอให้แคดดี้มีความสุขทุกคนครับ
เอาลูกทีมเราสิ
ไฟ A ไฟ B ไฟ C มาจากภาคผมทั้งหมดครับ
นี่
เอาเหรอ
แต่ไงทีมผมก็ต้องดีกว่าทีมของคุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตแน่นอนเพราะว่าเขาไม่น่าได้ไปไหหนานเพราะว่าต้องตัดขาแล้วเป็นเบาหวาน
อ๋อทั้งคู่เลย
ทั้งคู่กรุงเทพกีฬาสโมสรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เห็นเขาวันสุดท้ายที่นี่ราชพฤกษ์
ไม่เห็นอีกเลย
ไม่เห็นอีกเลย
แต่ผมเห็นเขาลงรูปไปที่สปอร์ตครับนะใช่ป่ะเหลือของคุณหน่อยครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปกับลูกทีมมาแล้วค่ะทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสและรู้สึกว่าวันนี้ทีมเราพลังงานดีๆแน่นอน ได้รางวัลและต้องได้ไปจีนด้วยกันนะคะ
โรสนั่นเองเป็นตัวแทนของภาคใต้
ภาคใต้ครับ
ให้กำลังใจลูกทีมคุณหน่อยแล้วคุณคิดว่าพวกคุณจะได้ไปไหมที่ไหหนาน
ภาคใต้
ขอเสียง
ภรรยาผมฝากความหวังไว้ที่พวกคุณทุกคนนะฮะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ
มองไปทางไหนก็จะเห็นชัดที่สุด
เป็นระเบียบมาก
ใช่ฮะ
แน่นแฟนที่สุด
พี่น้องชาวใต้ครับวันนี้เราต้องสู้เพื่อเราจะไปไหหนานด้วยกัน
ถูก สู้นะพี่นะ
สู้นะฮะชาวใต้ฮะ
ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ดีเลยนะครับ
ถ้าไม่เชียร์ใต้กลับไปโดนเมียตบกระบาลแน่นอน
ถ้างั้นรบกวนรบกวนเชียร์ด้วย
ครับเชียร์ภาคใต้โอเคงั้นต่อจากนี้นะครับขอเชิญทุกภาคมายืนด้านหน้านี่เลย
มาเลย
ถ่ายรูป
เรียนเชิญผู้บริหารก่อนนะครับ อ่าแต่นักกีฬาอยู่ใกล้ๆไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญทุกภาคนะครับทั้งห้าภาคมายืนในตามประจำจุดตามหัวหน้าทีมของคุณนะครับ ระหว่างนี้นะครับ อ่าเชิญทุกคนมองกล้องกลางเลยนะครับกล้องไหนก่อนชี้ที่กล้องตัวเองนะครับ ชี้ที่กล้องตัวเองไว้นะครับจะได้รู้ว่าให้ผู้บริหารและเหล่าหัวหน้าทีมมองไปที่กล้องไหน เราผ่านกันมาเยอะนะครับจนกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับช้าง Cold Brew Cool Club presents ช้าง Club Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบ final แล้ววันนี้ขอให้ทุกท่าน อธิบายได้เลยครับตอนนี้ทุกคนตั้งใจฟังอยู่ อ่ะพร้อมอีกหนึ่งลูกหนึ่งสองสามเฮ้ อีกหนึ่งลูก
ถ่ายเอาทรง ลำบากเหมือนกันนะ การทำงานกับความร้อนเนี่ย
เฮ้ย